Ford Everest นะครับ Titanium Plus ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้จะเป็นไฟฟ้า เป็นไฟฟ้านะครับ ทุ่นแรงนะครับ ได้ท้ายฝาเป็นไฟฟ้า ได้คู่หน้านี่ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเครื่อง สองพัน ไบเทอร์โบ ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้าเหลือเฟือเลยครับ panoramic sunroof นะครับวันนี้ TK Good Car เปิดราคาให้ท่านจับต้องได้ เพียง ครับกราบสวัสดีครับ เราพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับอาณาจักรรถยนต์มือสอง TK Good Car วงแหวนกาญจนาภิเษกก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคเพียง สี่ กิโล ท่านอย่าลืมนะครับที่เลือกหารถยนต์มือสองมาใช้นะครับ หรือท่านที่จะมีรถมือสองหรือรถที่ใช้แล้ว ทาง TK Good Car เรารับซื้อครับ ได้ราคาดีไม่กดราคา ราคาเป็นธรรมนะครับ เราเลือกหารถมือสองอย่างไง วันนี้เซลเล็กมาในช่วงเซลช่วยขายรถนะครับ จะมานำเสนอรถสวยๆให้ท่านหนึ่งชัย เป็นรถเจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัว กับเจ้า Ford Everest นะครับ Titanium Plus ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวมีดียังไง เดี๋ยวเซลเล็กจะ present ให้ฟังเติมตามมาเลยครับท่าน อันดับแรกนะครับท่านเลือกหาซื้อใช้รถมือสองที่ใช้แล้ว อันดับแรกๆเราเริ่มนะครับอันหลังให้สังเกตที่กันชนหน้านะครับ มีริ้วรอยไหมนะครับ มีกันชนตรงนี้มีรอยบรรทุกไหมสีเดียวกับฝากระโปรงไหมนะครับสองให้ดูที่แนวสันนะครับ ตั้งแต่ข้างหน้านะครับ จนจดปลายท้ายหน้าปลายท้ายด้านหลัง ถ้ามีแนวสันที่แนวตรงอย่างนี้แสดงว่ารถยังไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ มันจะเห็นแนวสะท้อนของสี ความสวยงามของสีเดิมของตัวรถนะครับ อย่างรถคันนี้เป็นต้นคือใช้น้อยมากนะครับ ราคาร่วงหล่นจากฟ้ามาเยอะ โอเคครับอันดับสองต่อไป เปิดประตูคนขับนะครับ ข้างคนขับฝั่งคนขับ ให้เราสังเกตนะครับ หัวน็อตนะครับที่ ซอกประตูนะครับ มีทั้งหมดตรงสาม สามจุดด้วยกันที่สังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดมีการ คลายน็อตขยับน็อต มันจะมีริ้วรอยแสดงว่ารถคันนี้มีโดนโดนชนด้านซ้ายมานะครับ เรามาดูบานประตูบานหลังคนขับนะครับ แรกๆครับเราก็ดูสไตล์นี้ครับสังเกตตามซอกนะครับซอกสีนะครับ กับด้านหน้าด้านในนะครับสีจะ เหลื่อมกันนิดนึงเพราะว่าถึงสีการใช้กับด้านนอกเนี่ยนะครับสีจะเหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่งตรงนี้มันจะสะอาดกว่าแล้วแล้วสีตรงนี้นะครับมันจะลื่นมือแสดงว่าไม่มีการทำสีมานะครับ ให้ดีดูที่หัวน็อตตรงนี้ครับ นะครับยังมีรอยนะครับ คิว ซี นะครับเขา mark ไว้นะครับว่ามีการไขน็อตแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่ากุญแจตรงในระดับนี้แสดงว่ารถคันนี้ประตูด้านนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ สองครับด้านหลังนะครับประตู จะได้ชุดแต่ง <coughs> ชุดแต่งเสริมมา เป็นไฟดวงที่สี่ปกติรถเนี่ยไฟเบรกมันจะมีสามดวงหนึ่ง สอง สามนะครับดวงที่สี่นี่เขาติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับเวลาแตะเบรกก็จะมีแสงไฟสีแดงเพิ่มที่ด้านนี้คือเพิ่มความสวยงามในยามค่ำคืนเห็นชัดขึ้นนะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้จะเป็นไฟฟ้า นะครับเพียงแค่สัมผัสมันก็จะเปิดเองอัตโนมัตินะครับ <coughs> สองครับ <coughs> เลือกดูรถดูหัวน็อต เพื่อความมั่นใจหัวน็อตเดิมเงี้ยฮะ ซอก เม็ดอาร์ค นะจากโรงงานอยู่ครบนะครับถ้าทำสีมา <coughs> นี่จะเรียบเลย <coughs> เรียบเลยไม่มีรอยเม็ดอาร์คเลยครับจะเรียบเนี่ยแล้วขัดกันดีทำสีแสดงว่ารถมีอุบัติเหตุคันนี้ผ่านนะครับสอง สัมภาระหลังเนี่ยมันจะมีสามตอนด้วยกันตรงนี้ถ้าเราขนสัมภาระเราก็จะปรับเบาะแถวตอนที่สามออกไปแต่ถ้าเราอยากจะใช้ตัวรุ่นนี้จะเป็นรุ่นไฟฟ้านะครับเรากดปุ่มเป็นไฟฟ้านะครับ ทุ่นแรงนะครับ ได้ซ้ายฝาเป็นไฟฟ้า สะดวกนะครับ เผื่อท่านจะขนของสัมภาระก็ไม่ต้องมา เรียกว่ามานั่งปรับออกแรงกันใช้ไฟฟ้าช่วยนะครับ ตรงตรงนี้เป็นที่เก็บของเล็กน้อยนะครับเผื่อเวลาจะมีผ้าชื้อเช็ดเพิดหรือของอุปกรณ์ ที่เราจะใช้หรือวางรองเท้าได้คู่หนึ่งข้างหลังนี่นะครับอันนี้ก็ ยังไม่ได้แกะเลยใช้งานเลยนะครับ ก็เรียกว่าแม่แรงถอดล้อชุดถอดล้ออยู่ครบ นะครับ มีไฟสิบสองโวลต์ให้ที่ด้านหลังนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ใช้ได้สบายแถวตอนที่สองก็พับพับนอนลงไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ โอ ดับเบิลยู ดี ก็คือรถขับเคลื่อนสี่ล้อ มาดูประตูฝั่งนี้มั่งครับ หลักการเดิมครับดูนะครับรอยน็อต มีรอย mark รอย mark คิว ซี ผ่าน ประตูด้านนี้เดิมไม่มีอุบัติเหตุครับผม นี่ครับ ลักษณะน็อตนี่ฮะ หัวน็อตประตูนะครับไม่มีการขยับฝัดถอดถ้าถอดจะมีรอยขันเลยครับ ฝั่งนี้ไม่มีครับ จุดที่หนึ่งที่สองสามนี่ก็ผ่านครับ ครับ ด้านคู่หน้านี่ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มีโลโก้สัญลักษณ์เป็นไฟบริเวณให้เห็นในยามค่ำคืน มีแสงสว่างเวลาเราเดินขึ้นบันไดตัวเนี้ย นะครับ เราจะ เห็นแสงสว่างตัวนี้ซึ่ง รถมันค่อนข้างสูงมันก็จะช่วยในการขึ้นลงได้สะดวกขึ้นนะครับ นะครับ ถือว่านั่งสบายนะครับ มีที่เก็บของนะครับ ได้เยอะนะครับ ว่างสองชั้น โอเค ราวบันไดนี้กับแสงไฟข้างคืนมีประโยชน์ครับ เราก็เหยียบตรงนี้ครับ มันมันสูงนะ มันก็จะช่วยได้ครับ โอเค อันนี้เรามาดูที่ด้านหน้ากัน สีเดิมนะครับ ไม่เคยไม่เคยทำสีสีกับกันชนสีเดียวกันเลยครับผม แล้วมาดูที่ล้อ ล้อนี้นะครับ เป็นล้อซึ่งมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งเป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นล้ออขอบ ยี่สิบ นะครับ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า ยี่สิบ นิ้วนะครับ ยางนี้เปลี่ยนมาได้ประมาณปีกว่านะครับ เรายังใช้ได้อีกประมาณอย่างน้อยๆอีก ห้าหกหมื่นโลด้วยกันเพื่อเปลี่ยนนะครับ เป็นยางล้อพร้อมลุยครับยาง เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running นะครับ ด้านนี้ ช่วยกลางวันสวยกลางคืนก็เด่นสง่านะครับ ส่วนไฟตัวนี้ก็จะมีไฟสามขีดขีดให้เราดูเก๋ไก๋ เป็นรถโฉมที่ว่า เป็นเครื่องเครื่อง สองพัน bi-turbo ประหยัดน้ำมัน ส่วนโลโก้กระจังหน้านี่ครับ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาให้ดูสวยนะครับ สะสมศักดิ์ศรีเหมือนมีรูปม้าวิ่งสวย ซึ่งตัวนี้ถ้าไปซื้อชุดแต่งก็หลายพันอยู่ นะครับ รถรถไม่ได้มีอุบัติเหตุ เพียงแต่ว่าเขาทำเปลี่ยนหน้าและหลังให้เราเพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขุมพลังกันนะครับ เราจะมีโช้คช่วยนะครับ เวลาเปิดฝากระโปรงมันหนักเพราะว่าเรามีโช้คช่วยตัวนี้มันก็จะเบา นะครับ สังเกตว่ารถมีอุบัติเหตุมาไหมนะครับ ให้ดูอันดับแรก ดูที่น็อตนี่เลยครับ นะถ้าชนมาน็อตตัวนี้จะต้องมีการขยายขยับนะครับ นะครับแล้วทำสีโลโก้พวกนี้ก็จะไม่อยู่แล้ว ให้ดีก็แกะตรงนี้ดูนิดนึงนะฮะเอาเล็บจิกไปที่ตรงนี้ฮะเนี่ย จิกก็สามที่ถ้านิ่มๆเล็บเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็น ขอบยาง โรงงานเนี่ยจะพับเหล็กสองชั้นเข้าหากันนะครับ แล้วก็ซีลกาวกันน้ำ นะครับ นิ่มๆแสดงว่าฝานี้เดิมไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ กับเครื่องยนต์เทอร์โบตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน bi-turbo ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้าเหลือเฟือเลยครับสำหรับขึ้นเขาลุยป่าได้สบาย เป็นขับ สี่ โฟร์ นะครับผม กุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงของครับ การติดเครื่องครับ เรากดปุ่ม Engine Start นะครับ พวงมาลัยสามก้าน เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์ speed อัตโนมัติ สิบ speed นะครับ สิบ speed ก็จะมีปุ่ม ปุ่มให้เลือกประมาณ สาม แบบด้วยกัน เช่น ถ้าคุณไปเทอทางที่ทางลาดนะครับ ทางขรุขระนะครับ ทางขรุขระเยอะ แล้วทางก้อนหินเยอะเราก็ปรับได้นะครับ ที่ปุ่มนี้นะครับ นะครับ ปุ่มเรียกปุ่มปรับ ความลาดชันของถนนเวลาขั้นเข้าไป ในป่าลุยป่าเข้าไปนะครับสองเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับนะครับ four low four high ได้นะครับ กดปุ่มนี้ก็ใช้ได้เลยครับ จะแสดงผลที่หน้าจอนะครับ อันนี้เป็น four low นะครับ four low ใช้สำหรับ ที่เราเจอทางทุรกันดารมากๆ แล้วก็ปรับตัวนี้ไปที่ลาดชันสูงสุดนะครับ นะครับ มันก็จะแจ้งที่ด้านหน้าให้เราเพื่อความสะดวก ระหว่างที่มันวิ่งอยู่นะครับ ไม่ต้องจอดนะครับ ใช้ได้เลย อันนี้เราปรับไปเป็นปกติ โหมดปกตินะครับ เนี่ยครับ กลับมาปุ๊บที่สี่ปกติธรรมดา สองนะครับ รถในขณะที่เราจอดตากแดดร้อนมากนะครับ ตัวนี้จะมี Max เอ ซี นะครับ Max เอ ซี พอเข้ามาหนังปุ๊บเพิ่มความเย็นกด Max เอ ซี เลยครับ Max เอ ซี ทำงานนะครับ เป็นเป็นแบบทำงาน auto นะครับ เดี๋ยวสักพักมันจะ low เองโดยปรับโดยอัตโนมัติเพื่อเพิ่มความเย็นให้เร็วขึ้นนะครับ ช่วยในระยะที่ว่าเราจอดตากแดดนานๆนะครับ มันจะปรับ auto ให้เรานะครับ สองนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นเป็น touch screen นะครับ แล้วก็เชื่อมกับบลูทูธ เป็น Apple CarPlay รองรับ เกียร์ เข้ามาเกียร์ R ถอยหลังก็จะมีตัววัดระยะนะครับ ให้เรารู้ว่า กล้องหลังวัดระยะมีระยะไหนให้เราเห็นว่า ความเพิ่มความปลอดภัยของตัวรถนะครับ ให้เราเห็นเด่นชัดเลยนะครับ ว่า ตำแหน่งการจอดถอยหลังยังเหลืออีก อีกประมาณกี่เซนกี่เมตร ให้เราดูระยะได้ในคลิปตัวนี้นะครับ มันจะเริ่มจากเขียวมาก่อน เขียวมาหานี่นะหนึ่งเมตรนะครับห้าสิบเซนแล้วไอ้ตัวสามสีแดงนี่ก็เหลืออีกประมาณสามสิบเซนทำให้เราเห็นถึงว่าระยะหลังของด้านหลังของรถเราเหลือยังไงนะครับ โอเคนะครับ ส่วนด้านหน้านี้พวงมาลัยจะมี multifunction สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัว cruise control เกี่ยวกับ ตั้งระยะความเร็วนะครับ เวลาเราวิ่งระยะก็คือช่วยช่วยเบรกช่วยเตือน เช่น เราวิ่งตามไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ แล้วรถระยะที่ว่ามันจะ ระยะห่างกับเขาเราสามารถปรับที่ตัวนี้กดปุ่มที่ตัวนี้ครับมันจะแสดงผลหน้าจอระยะเซต อ่านี่ผมเซตไว้ประมาณห้าเมตรนะครับ ห้าเมตร <coughs> เจ็ดเมตรสิบเมตร มันก็จะวิ่งจับตามมันเข้าไปเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้ มันก็เป็นตัว ล็อกเลน keep lane อ่ามันจะอยู่ในระยะเช่นตีเส้นถนนนี้ครับเราช่วยได้ตอนไหนเช่นเราเราขับ รถมาเพลียๆล้าๆเนี่ยเกิดการบูบจะลงถนนมันจะช่วยพวงมาลัยมันจะตึงขึ้นตึงมือมันจะไม่ตกข้างทางให้เราเราก็จะรู้เลยว่าเอ้ยพวงมาลัยมันตึง นะครับช่วยได้มีประโยชน์นะครับส่วน <coughs> ด้านกระจกก็จะมี นะครับ blind spot blind spot ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนมีไฟกระพริบกระพริบว่ารถที่อยู่ในกระชั้นชิดเราเนี่ย ระยะห่างก็จะมีสาม สามสิบ สี่สิบเซนขึ้นไปก็จะ blind spot ด้านกระจกก็จะแดงแสดงสัญลักษณ์ให้เราเห็นนะครับ ส่วน ความปลอดภัยต่างๆด้านหน้านี่นะครับก็จะมีตัวเรดาร์ด้านหน้าคอยกะระยะให้เราเขาเรียกช่วยช่วยเบรกให้เราด้วยนะครับ ตอนที่เราตั้งไว้เช่นระยะห่างห้าเมตรเราเร่งไปเนี่ยพอใกล้ระยะรถคันหน้าห้าเมตรมันก็จะเร่งไม่ขึ้นแล้วครับ นะครับความปลอดภัยสูงนะครับส่วนหลังคานี่ก็เป็นหลังคา panoramic sunroof นะครับ ยาวตลอดด้านหลังนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำสะดวกกระทัดรัด นะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันจากราคาออกห้าง ร่วมร่วมล้านแปดหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะบอกให้เลยว่าเหลือที่เท่าไหร่ตามผมมาครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น ปี สองพันสิบเก้า ใช้ไปเพียง แปดหมื่น กิโลนะครับ รถสภาพสวยจากราคา ออกห้าง ร่วมๆล้านแปดนะครับวันนี้ ที เค Good Car เปิดราคาให้ท่านจับต้องได้ เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะครับสนใจโทรมาสอบถามหรือเข้าไปที่เพจไลน์ของ ที เค Good Car เราจะมีเจ้าที่บริการให้ท่านถึงบ้านครับวันนี้เซลเล็กได้รับหน้าที่มาถึงสุดท้ายแล้วอย่าลืมผู้ที่ติดตาม เซลเล็กมาครับช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในข่าวต่อไปจะหารถสวยๆดีๆมีคุณภาพให้ท่านมาได้ใช้กันในข่าวปัจจุบันวันนี้เซลเล็กก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับขอฝากเจ้า Ford Everest Titanium Plus โฟร์ คันนี้ด้วยครับสวัสดีครับ